สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน มาพบพ้อกับยายาพาแซ่บอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ยังอบอวล อยู่กับ กลิ่นอายของปีใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 3 มกราคม 2564 2021 ยังอยู่ในกลิ่นอายของปีใหม่อยู่เนาะค่ะเนาะ มีความสุข ในปีใหม่ในพ.ศ.ใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตลอดปีตลอดไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายามีเมนูเด็ดมานำเสนออีกแล้ว <laughs> เด็ดตลอด ปลาแดกบองค่ะ ปลาแดกบองแซ่บแซ่บซิมแล้ว อันนี้พิเศษ คืออยากกินข้าวจี่พี่น้อง ข้าวจี่เอาไปจี่ใส่เครื่องปิ้งขนมปัง กันพอถูๆไถๆพอให้หายคิดอยาก บักแตงน้อย อันนี้ผักกาด บ้านเราเอิ้นผักกาดเขียวปีเนาะ บักเขือหน่วยหนึ่ง <laughs> นึ่งเห็ดกับนึ่งผักบุ้งนำกันรวมกันนะฮะ มื้อนี้ เจริญอาหารอีกแล้ว มาพี่น้อง มาแซ่บมานัวนำกัน คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ถ้า คลิปตัดไปก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะที่บ่ได้กล่าวคำสวัสดี ตอนท้ายเนาะค่ะเนาะ ยายาบ่แม่นมืออาชีพยายาอยากเฮ็ดม่วนๆเพลินๆไปเนาะค่ะเนาะ อดสมอดสาเข้ามาเบิ่งมารับชม <laughs> มาค่ะ มาเร็วๆกินข้าว ได้บ้าง เฮ้ย เกิดมาบ่เคยคุยปลาแดกบองก็ได้คุยเด้อพี่น้องเด้อ เอาอันลองเอาข้าวจี่อั่น มากินลองมึง ใส่ได้ใส่ได้ ใส่ได้พอให้หายคิดฮอดพี่น้อง คุยเลยบัดเนี่ย หายคิดฮอดแล้วบัดเนี่ย แซ่บพี่น้องแซ่บ อุปกรณ์อิหยังบ่สะดวกก็ต้องคิดหาค้นหาวิธีเฮ็ดอะเนาะพี่น้อง เหี่ย ไปบองเหี่ย พี่น้อง แซ่บ ถามว่ามันคือข้าวจี่บ้านเราบ่มันก็บ่คือ 100% แต่ถามว่าพอให้หายอยากหายคิดฮอด ก็พอได้อยู่ แซ่บ พี่น้องเอ้ย ก่อนหน้านี้ยายารู้สูตรอันเฮ็ดลาบก้อยซอยขมเนาะ เดี๋ยวนี้แบบว่าสูตรลงโตนะพี่น้อง ตอนนี้สูตรปลาแดกบองลงโตคักจั่งใดวะติ แต่เก่าแต่ก่อนน่ะ ยายาบองปลาแดกแม่นบ่สิใส่ปลาโตปลาแดกหลายๆเคียงก็ธรรมดา กินยามใดก็เค็มใส่ชูรสหลายก็เค็มคือเก่า ยายามาได้สูตรหว่างก่อนปีใหม่ ใส่ปลาแดกตอนปลาแดกโตปลาแดกนี่น้อยๆบ่ต้องหลาย แต่ว่าเอเคียงใส่เคียงหลายๆ โดยเฉพาะบักเขือเคีย ก็ประมาณเอาเนาะปลาแดกส่ำนี้บักเขือเคียส่ำใดจั่งซี้นะ เน้นบักเขือเคียหลายๆแล้วผงชูรสหลายๆโอ้ยพี่น้องเอ้ย รู้สูตรแล้วแซ่บคัก แต่ว่าปลาแดกอยู่นี่มันเป็นปลาแดกปลากระเดิด ยายาก็ล้างน้ำออกอย่างดีเอาก้างเอาหยังออกอย่างดี ก้างหมูแข็งๆนะ เอามาสับบ่ต้องมุนคัก ข่าบ่มีก็บ่ได้ใส่ก็บ่เป็นหยังก็ใส่ กระเทียมหอมแดง อัน ต้นหอม ต้นหอมต้นน้อยๆต้นหอมแต่เป็นบ้านเราก็หอม แบ่งหอมบัว ใบบักกูดนี่ขาดบ่ได้ปลาแดกบองพี่น้อง ในถ้วยนี่ขาดแต่
Wat?
ข่าบ่มีข่า
Ja, nou, we moeten eerst even het broodje eten.
อืม
Kunnen we even lekker
Ja.
ตำเคียงมุนๆเข้ากัน
Ga je doen?
เอาปลาแดกลง
Wat?
เอาบักเขือเคี่ยลงก่อน ตำบักเขือเคี่ยให้มันเข้ากันกับเคียง มุนได้ที่บ่ต้องเละบ่ต้องละเอียดคักเอาหยาบๆเนี่ยจังเนี่ยจังนี่ แล้วเอาปลาแดกที่เราสับไว้ลง
Dankjewel, moeder.
จ้า แล้วก็ยั่วตำใส่กัน เอาพริกป่นเอาชูรสเอาต้นหอมใส่ สูตรยายาใส่ต้นหอมเด้อค่ะเด้อ
Zo.
แซ่บพี่น้องเอ้ย
Nou.
บ่คือข้าวจี่บ้านเรา 100% แต่ก็พอให้หายอยากพี่น้องเอ้ย จ่มอยากกินนั่นข้าวจี่มื้อเช้านี่ ก็เลยคิดว่าลองเฮ็ดเบิ่งกันนะบ่ลองบ่รู้ ตอนแรกลองอยู่เตาอบเด้พี่น้อง ทรงมันโดนทรงบ่คือ แฟนก็เลยว่า เธอลองเอามาปิ้งอยู่ เตาปิ้งขนมปังเบิ่งว่าซั่นว่าเลาว่าเนาะ ก็เลยลองก็เลยได้เนี่ยได้ผลดีอยู่
Als je broodje klaar is, dan gaan we het uitbakken.
Ja.
Ah, oké.
เตาอบอาจจะได้แต่โดน ความฝันเนาะปลาแดกบองกับข้าวจี่แหม เข้ากันคัก แฮ่งยามปีใหม่จั่งซี้เนาะ กินข้าวจี่กับปลาแดกบองเอ้ย เบิดอยู่หั้น โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บปลาแดกบองกะแซ่บกะนัว ข้าวกี่กะแซ่บ ข้าวกี่คนไกลบ้าน <laughs> เป็นเรื่องตนบ่พี่น้อง ข้าวกี่คนไกลบ้านปะนะ สรรหาแนวมาเว้าเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง สมใจคิดอยากอยู่ เอาข้าวเหนียวธรรมดาตุยจักหน่อยก็แล้วพี่น้อง ปิดคลิป แซ่บๆนัวๆ นัวๆ แซ่บโพดแซ่บโพนะพี่น้อง ถึกปากถึกใจมีความสุข แฮปปี้ <laughs>